ล้องเขา
อืม
กล้องเขาเอก
ต้องไปดูไกลๆอ่ะถึงจะเห็น
หูหัวใจเหรอหรืออะไรวะ
พิมพ์ถ่ายสิ
คืออะไรอะ
ต้นไม้บัง
มานี่พ่อถ่ายมานี่พ่อถือให้
พี่มายืนตรงนี้สิหัวใจเหรอนี่จะหัวใจมั้ง
ใกล้ๆก็มองไม่เห็น
อุ้ยสวยหัวใจอุ้ย สวยจังเลย
เป๊ะมากเลย ใช้คอมกี่ตัวเนี่ย ซูมสิ สาม เอ็กซ์ โอ้ยซูมเยอะไป
Love you อันแน่มี love you ด้วย ยังไม่ได้เช็ดหน้ากล้องเลย อุ้ยสวยสวย
เบื่อว่ะเราไม่มีที่
เอาก็พ่อนี่ไง
คือมือถือเราสีมันไม่สดอะ กล้องเขาสีไม่สดเลยเอกแต่ของจริงอะสีสดสวยอะ มันเป็นมัวมัวเบอร์เบอร์ไงไม่รู้อะ
ต้นไม้บังมาก
พิมพ์มายืนตรงนี้สิ เออกล้องพิมพ์ กล้องพิมพ์ชัดสวยกว่าอีกอะ
มัวนะมัวเพิ่งจะเช็ดเอง
โหนิ่งมากเลยนะ
สวยสวยโอ้ยน่ารัก
แบบนิ่งมากเลย
นิ่งเนาะ เก่งมากเลยนะ ต่อไปรูปอะไร
เขียนซอฟต์แวร์รอไว้อยู่แล้ว
ไปหาลุงไปไปหาลุง คืออะไร อ๋อหัวใจ
ไม่ใช่
ไม่เป็นรูปเนี้ยหรือเปล่า
กระต่ายเหรอ
เอ้ยเห็นไหมบอกแล้ว
อุ้ยรูป รูปแบบเอออย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ยเออ
ตำซั่วนะคะ เพราะว่าปลาร้า
ปูปลาร้าค่ะ เอาเผ็ดพอดีนะคะ
โหสุดยอดอ่ะ
หุยสวยอ่ะ
บินนิ่งมากเลย
น่ารักอ่ะ
ไม่มีเอียงอะ แต่ไปอยู่ในหนัง แต่เขาทำไงให้เป็นสี
ฮะ
เขาทำไงให้เป็นสีสี
ก็ แอล อี ดี ไงไฟ แอล อี ดี ไง
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนรูปเป็ดเหรอเป็ดหรือห่านหรืออะไร เออนี่ไง
หงหง
เออหงส์
เหมือนกันหมดเลย
เขียนซอฟต์แวร์ไว้ตัวหนึ่ง ใช้คอมควบคุม
คิวปิดคิวปิดเหรอ
กรรมเทพ
กามเทพมั้ย
ถ้ามองจากฝั่งนู้นน่าจะสวย
ใช่
นะฝั่งบ้านเราอ่ะ
กุหลาบสวยสวย
ตอนนี้ทุกคนเป็น พอยัง
เมื่อสิบนาทีก็แป๊บเดียวก็ถ่ายไปก่อน
นานนะ
อุ้ยดอกดอกไม้น่ารัก
ดอกอะไร
ทานตะวันเหรอ
ไม่รู้
เอ้ยไม่ใช่
ทันตะวัน
บอกหมูทอด
น่ารัก
หนี
อุ้ยเทเหล้า เทไวน์ด้วยนะ อุ้ยมีไหลจริงด้วยอ่ะ อุ้ยน่ารักมาก
ไม่มีน้ำด้วย
เออมีละมีออกมาจริงๆไหลออกมาจริงๆอ่ะ <laughs> เจ๋งอ่ะ
ไหนใครกินอ่ะ แม่แก้วยูฮาวาย
น่ารักมากเลย
นี่ที่สที่สนามหลวงเยอะ
เป็นมากในหลวง
กับไอไอคอนสยามอ่ะ
อืมนะเขาก็โชว์ทุกปีแหละ
อืม
ไม่ได้ไปดูสักที นี่รูปอะไรอ่ะกระต่ายเหรอ
สตรอเบอรี่
อะไรอ่ะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
กระต่ายเหรอ ก็ให้เดาไง
ลิ้นจี่
วัววัวนอน
ลิ้นจี่เหรอ วัวอันนี้ก็วัวอุ้ยหมูเด้ง <laughs> หมูเด้ง
นี่ไงที่เขาบอกว่ามีหมูเด้ง
หมูเด้งมีหลับด้วยนะหมูเด้งหลับด้วย น่ารัก
หมูเด้ง
อันนี้สต็อปเลย
ไม่เราก็เดาไปต่างๆกันานะที่แรกลิ้นจี่มั่งกระต่ายมั่งเป็นหมูเด้ง
ใช่
แล้วนอนหลับด้วยนะหมูเด้งนอนหลับ น่ารักจริงๆเลย
ค่ะพอเซ็ตแล้ว
stop ก่อน
stop แล้ว
stop แล้วเวลาขึ้นรูปใหม่แล้วค่อยถ่ายกดถ่ายไงลูก
เราไม่มีเลย เอามีเลยเธอ โอ้ย